ครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องวิธีการขยาย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แบบถูกวิธีนะครับ คือ ไม่มีการปนเปื้อนนะครับของเชื้ออีโคไล เพราะว่า จุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับ เราไปใช้ในอาหารนะครับ ไปใช้ในนาข้าว เอาไปใช้ในการลดผักนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีเชื้ออื่นที่ไม่ดีปลอมปนเข้าไปกับการขยายเชื้อจุลินทรีย์ของเรานะครับ มันก็จะทำให้ผู้ที่บริโภคผักของเราบริโภคข้าวของเรานะครับ ได้รับเชื้อตัวนั้นไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเชื้ออีโคไลนะฮะ ถ้าผู้ใหญ่ได้รับไปเนี่ยอาจจะมีอาการเล็กน้อยคือท้องเสีย ท้องไม่ดีนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นเด็ก ก็อาจจะเกิดอาการท้องร่วงอย่างรุนแรงนะครับ อาจเสียชีวิตได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กเขามีอาการรุนแรงเราพาไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันนะครับ ก็ตัวอย่างเชื้อตัวนี้ มีมาให้ดู2ตัวนะครับ ตัวนี้คือเชื้อของ จากป่าบ้านเราเองนะครับ ของไซเบอร์นะครับขวดสีส้มนะครับ กับอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นเชื้อของญี่ปุ่นนะครับ ของโยโกฮาม่านะฮะซึ่งเท่าที่เอามาเชียงดาว2วันแล้ว เราจะเห็นว่าข้างซ้ายสีแดงกว่า เห็นไหมครับ แสดงว่าตัวนี้นะครับอาจจะเป็นตัวที่ตอบสนองกับพื้นที่นี้ได้ดีกว่าตัวที่เป็นไซเบอร์นะครับ เพราะว่าที่นี่อากาศเย็น อย่างที่มา 2-3 วันนี้ก็อุณหภูมิอยู่ราวๆ16 ถึง 24 องศานะครับ อย่างแรก เตรียมน้ำนะครับ น้ำที่จะเอามาใช้ขยายจุลินทรีย์เนี่ย ถ้าบ้านใครมีน้ำประปา ให้ใช้น้ำประปาได้เลย เพราะว่า น้ำประปาเนี่ย เขาผ่านกระบวนการทำความสะอาด แล้วก็มีการผสมคลอรีนมาแล้ว ซึ่งจะทำให้คุณสมบัติของมันเนี่ยมีออกซิเจนอยู่ใน น้ำต่ำ เวลาที่ เราทำการ ขยายเนี่ยจุลินทรีย์กลุ่มอื่นที่ใช้อากาศเนี่ยพอมันไม่มีน้ำมันก็จะเข้าไปแทรกในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราจะทำการขยายไม่ได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างน้ำที่เตรียมไว้นะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีน้ำประปา เราสามารถใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติได้ แต่ว่า ต้องเอามาต้มก่อนนะฮะเพื่อไล่อากาศในน้ำออกไป แล้วก็รอให้อุณหภูมิของน้ำที่เราต้มเนี่ยเย็นลงมา แล้วซึ่งถึงจะเอาน้ำตัวนั้นมาใช้ได้นะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องของน้ำต่อไปเป็นเรื่องของเชื้อ โดยทั่วไปเนี่ยอย่างตัวอย่างที่จะขยายให้ดูวันนี้มี2ไซส์ไซส์ อันนี้น่าจะ6ลิตรกับอันนี้ 1.5 ลิตร เราต้องการ น้ำเชื้อ 20% ของปริมาตรเป็นอย่างน้อย อย่างเช่น 1.5 ลิตรเนี่ย ผมก็ต้องการเชื้อประมาณ 200 ถึง 300 ซีซี ต่อขวดนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นขวดนี้ 6 ลิตร ถ้าเราจะใส่น้ำเต็มถึงคอเลย เราก็จำเป็นต้องมี เชื้อประมาณ 2 ถึง 3 ลิตร 2 ลิตรนะครับ ประมาณ 2 ลิตร เพื่อให้ได้ประมาณ 20% ขึ้นไป ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ใครมีก็อย่าไปเขี่ยมมาก อย่าไปประหยัดค่อยๆหยดลงไป เพราะว่าการที่เชื้อมีปริมาณมากต่อ1หน่วยพื้นที่เนี่ย จะทำให้มัน ป้องกันการขยายตัวของเชื้อตัวอื่น แล้วก็ทำให้ตัวมันเองเนี่ยขยายตัวได้ไวขึ้นนะครับ อันนี้เรามาลอง อีกตัวนึงคือตัวนี้ครับ อาหารเลี้ยงเชื้อ ตัวอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยเป็นโปรตีนสกัด อย่างหนึ่งที่เขาไว้ใช้ในการขยายเชื้อในห้องแลบซึ่งเชื้ออาหารเลี้ยงเชื้อตัวนี้มีความสะอาดนะครับ มาตรฐานเดียวกับการทำ sterile ในห้องแลบเลย เพราะว่าเราทำธุรกิจของกินนะครับ ทุกอย่างเรา sterile เราปลอดภัยดังนั้นคนกินอาหารเราปลอดภัยครับ แต่ถ้าเราทำไม่ sterile เราทำไม่ปลอดภัย คนกินเราก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน ตัวนี้ใช้ในปริมาณที่ 1 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ ถ้าอย่างตัวนี้ 1.5 ลิตร ก็ประมาณ 1.5 กรัม แล้วส่วนตัวนี้ 6 ลิตร ก็ประมาณ 6 กรัม ซึ่งอันนี้ที่ผมตวงมานี่คือ ประมาณ 6 กรัมต่อ 1 ซองนี่นะครับ ก็ซึ่งเอามาให้ทดลองขยายดูนะครับ อันนี้เราส่วนตัวนี้ผมเติมเชื้อลงไปแล้วนะครับ วิธีการผสมเชื้อคือเอาเชื้อผงตัวนี้ ไปชงเหมือนชงโอวัลตินนะฮะที่อุณหภูมิน้ำอุ่นระดับ 40 องศา ถ้าคนไม่มีเทอร์โมมิเตอร์วัดก็เอามือจุ่มไป ถ้าเราทนได้ ก็คือมันก็ไม่เกินอะ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ แต่ก็อาจจะดูผิดหลัก sterile นิดนึงนะ เอามือจุ่มไปในน้ำ อีกวิธีนึงก็คือจับข้างแก้วดูก็ได้ เพราะถ้ามันร้อนอยู่ในระดับเราทนได้ก็ดี เพราะมันจะได้ไม่ไปทับซากไปทำลายสารอาหารที่อยู่ในตัวอาหารเลี้ยงเชื้อตัวนี้นะฮะ ถ้าอุณหภูมิสูงมากเกินไป ตอนนี้ ผมผสมน้ำอุ่นเอาไว้ในขวดเล็กนี่ แล้วผมจะลองเทจุลินทรีย์ลงเทอาหารเลี้ยงเชื้อลงไป อันนี้มันไม่มากนะฮะ คือผมทำบ่อยแล้ว ผม จะสังเกตจากสีมันว่า ประมาณไหนโอเคนะฮะ แต่ถ้าใครมีเครื่องชั่งก็ชั่งเอานะฮะ ยังไม่โอเคนะ โอเค เนี่ยครับ สีประมาณนี้ นะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเทอาหารที่เราผสมได้เนี่ยนะครับ ใส่ลงไปในขวดก่อน ขวดที่เราต้องการขยาย ปึ๊บ พอเทไปแล้วนะครับ ต่อไป ตามด้วยอาหารเลี้ยงเชื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้อาหารเลี้ยงเชื้อตัวนี้ในการขยาย อันนี้เป็นของโยโกฮาม่านะครับ ก่อนจะเทเขย่าก่อนนะครับ อันนี้ผมเขย่าเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ ในตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะมีรงควัตถุของเขาเอง เราเขย่ามันเพื่อให้มันกระจายตัวนะครับ โอเค เทจนสุดแล้วนะครับ เราก็จะได้น้ำสีเรื่อยๆแบบนี้ ขั้นตอนต่อไป นะครับเขย่า เขย่าเพื่อให้เชื้อเดอะกระจายให้อาหารกับเชื้อเนี่ยเข้ามาผสมกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ พระเอกของเราวันนี้ นี่คือเปลือกไข่นะครับ ที่เรากินตามบ้านครับ ต้มไข่ต้มเสร็จแล้วเปลือกอย่าทิ้งครับ เก็บเอาไว้ ปั่นใส่โมลิเน็ก แล้วก็ใส่กล่องสุญญากาศไว้นะครับ เผื่อเราต้องการจะใช้ก็ใช้ได้ อันนี้เราจะใช้ประมาณ 5 กรัมนะครับ 2-5 กรัม ก็คือประมาณนี้ครับ ติดปลายช้อน นะครับ แล้วคราวนี้เราทำอะไรต่อ นี่ครับ น้ำส้มสายชู รบกวนเปิดน้ำส้มให้หน่อยนะครับ โอเค พอเรา เปิดน้ำส้มเสร็จแล้ว เราใส่ลงไปในไข่นะครับ มันจะเกิดฟองขึ้นมานะครับ เอานิ้วคนคนนิดนึงก็ได้ครับ จะเกิดฟองขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เมื่อกรดอะซิติกก็คือน้ำส้มสายชูเนี่ยครับ ไปผสมกับ เปลือกไข่ เราจะได้แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ตัวนี้คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จุลินทรีย์เขาต้องการนะครับ เราก็ผสมเสร็จแล้วก็เทใส่ลงไปข้างใน นะครับ นี่จึ๊กๆ เรียบร้อย นะครับ ต่อจากนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราขาดไปก็คือ แต่เดี๋ยวเรามาใส่ทีหลังได้นะครับ ไม่มีปัญหา หัวหอมครับ หัวหอมแดง หอมแดงสับนะครับ อันนี้ จะสับหรือจะปั่นโมลินิกก็ได้นะครับ ก็คือ สับออกมาเลย พอสับเรียบร้อยเสร็จ แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ ก็ประมาณ 2 กรัมเหมือนกัน ก็คือขวด 1.5 เนี่ยก็ประมาณหัวครึ่งนะฮะ ใช้ประมาณหัวครึ่งก็จะพอดี นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา มาลองทำอันใหญ่นี้ดูบ้างนะฮะ เมื่อกี้ผมใส่ไอ้ตัวน้ำอาหารเลี้ยงเชื้อลงไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไร ส่วนตัวนี้เราจะลองขยายหัวเชื้อของ ไซเบอร์ดูแทนนะครับ เขย่าก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป ตัวนี้อาจจะ สัดส่วนอาจจะไม่ตรงนิดนึงนะครับ เพราะว่า เรามีหัวเชื้อมาน้อยนะครับ เนื่องจากว่าอาจารย์แบกไม่ไหวนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาผสมเปลือกไข่กับอันนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คน มันก็จะเกิดน้ำฟู่ๆขึ้นมานะครับ ใครเรียนเคมีคงจะชอบนะครับแบบนี้ แต่ปกติผมตกเคมีนะครับ โอเค ใส่ลงไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เขย่านิดหน่อย เราจะเห็นว่าขวดนี้สีจางกว่ามากเลยนะครับ เพราะว่าอัตราส่วนของตัวนี้ไม่ถึง 20% นะฮะ ถามว่ามันโอเคไหม มันโอเคครับ แต่ว่าเราต้องรอใช้เวลารอให้มันแดงขึ้นมาเนี่ย อาจจะ 7-10 วันนะฮะ กว่าที่สีจะเป็นแบบนี้นะ กว่าที่สีจะเข้มแบบนี้ อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ไม่ใช่หมายความว่า ใช้ไม่ได้นะ แต่ว่าการผสมหัวเชื้อให้มีความเข้มข้นสูงเนี่ย จะช่วยให้ เราป้องกันปัญหาการมีเชื้อตัวอื่นเข้าไปแทรกแซงเวลาขยาย ดังนั้น ถ้าเราขี้เกียจทำบ่อยๆ ก็อย่าประหยัดหัวเชื้อครับ 20-50% ใส่ลงไปได้เลยนะ ถ้าเรามีเยอะ มีเยอะก็ใส่เยอะ แล้วคราวนี้พอเขาขยายจนเขาแก่ตัวจนกลายเป็นสีนี้เรียบร้อยเนี่ย 2 ขวดนี้นี่เราไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ เราแค่ เทเอาไปใช้ครึ่งหนึ่ง เก็บที่เหลือไว้ เติมน้ำเข้าไป แล้วก็เติมอาหารเลี้ยงเชื้อเข้าไป เหมือนที่เราทำเมื่อสักครู่เนี่ย เราก็เขย่าแล้วก็ไปตั้งไว้ อีกสักพักหนึ่งเขาก็จะฟูกลับมาเป็นสีนี้เหมือนเดิม ดังนั้นวิธีการจัดการจะง่ายมาก ไม่มีอะไรเลย คือ reuse ขวดเก่า นะครับ เพราะว่าเขาจะครองเมืองอยู่ในนี้อยู่แล้ว เขาจะไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็เห็นไหมครับว่าวิธีการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ยากเลย ส่วนหลังจากที่เราขยายแล้วเนี่ยต้องเอาไปวางไว้ที่ไหน ก็คือว่าเอาไปวางไว้ในจุดที่มีแสงส่องถึงนะครับ แต่ไม่จำเป็นจะต้องแบบกลางแดดแป๊ดแดดแจ๊ดๆอย่างเงี้ยไม่ต้องนะฮะ ให้โดนแดดเช้าแล้วกลางวันหลบร่มบ้างอะไรเงี้ยก็พอแล้วนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขา ได้รับนะครับ แล้วเวลาเทน้ำเนี่ยครับ เอาให้เสมอคอเลยนะครับ เพราะว่า จุลินทรีย์กลุ่มที่เขาเป็นลงวัตถุสีแดงเนี่ยคือกลุ่มที่ไม่ใช้อากาศนะครับ ถ้ามีอากาศอยู่ข้างในเนี่ยเขาอาจจะ ขยายตัวช้าช้าลงนะครับ ข้างล่างอาจจะมีตะกอนเห็นบ้างไม่เป็นไรนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ไปนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว เรารอเติม อันนี้นิดนึงนะครับ อันนี้คือหัวหอมนะครับ อันนี้หั่นใหญ่ไปหน่อยนะครับ <laughs> ถ้าเป็นจริงๆใช้โมลิเน็กปั่นเลยก็ดีนะฮะ ก็คือเราก็ใส่ลงไปหน่อยนึง หัวหอม